ต่อคำทายชื่อตัวละครใน one piece กี่พยางค์แล้วก็เอาตัวอักษรสุดท้าย
เออ
อ้างอิงจากภาษาอังกฤษ โรบิน
โรบิน R O B I N เราเอาตัว N
เออตัว N เริ่มก่อนเออ
กูก่อน น้อง
ใครใครไม่ไม่นักนะมึงคาราโอเกะมาเนี่ย
นามิอ่า
เฮ้ย นามินามิอิโซเฮ้ยอุเออปากระยองพ่อของน้องคนนี่พ่อคุณแต่ว่าแถวนี้จริงตัวพีเนี่ย
อูซบ ปากายองไหน อ่าปากายาได้
ปากกยานะปากกยานะ
อ่าลงตัว A นะอาคาอินุตัว U
ตัวยูอีกแล้วอูรูชอีอะไร
อี
อี
เฮีย อีกาลัมป้อย
ตัวนั้นตัวไอมันอีคาลัม
เออีจิโร่
โอดะ มันไม่ใช่ตัวละครไอ้เหี้ยคนเขียน เฮ้ยกูนึกออกแล้วกูนึกออกแล้วเพื่อนตัวอีเลยเพื่อน
ไอ ไออีวานคอป
ตัวไออีวันคอปตัวไอ
โอ้ยมันจะไอเฮียยังนะ
มึงดูเนี่ย one piece เนี่ย one piece one piece ว่าอังกฤษตลอดกูเลยรู้เนี่ยเอ็มพอริโออีวันคอป
นั่นไงเอ็ม
ไอตัวไอ
นี่ไงเอ็มบริโออีวาน
ไม่น่าเปิดให้มันดูเลยมึงมึงพูดอีวันคอปไม่พูดเอ็มพอริโออ่ะ
เอ้ยได้ไง เอ็มบริโอ
โอเคอ่ะ
อีวานคอป
ไอถือว่ารอดไปได้อีเหี้ย
เออโธ่สบายเฮ้ย
ตัววีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
วิสต้า
เอ้ย
วิสต้าดาบดอกไม้
โอ้ยมึงจะตีละครั้งนะพี่อะไร
เวลาคุณนึกออกคุณชอบเนี่ย
คุณอังกูโล
โอ
เอาแหละเอาแล้วตัวโอเนี่ย
โอโรจิ
อิโช
โอ้พลเอกด้วยฟูจิโทระอิโช
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
โอนามิอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
อันนี้เป็นชื่อนามิตอนอยู่วาโนะ
มันแต่มันอยู่วาโนอ่ะโอนามิอ่ะเอาถามก่อนไม่ได้ไม่เป็นไรผมคิดก่อน
เอาให้ให้อีคิว
ซึ่ง
ตั้ง
เอะไร
เอายอม
อ่ะอีนาซุมะคานิจังนี่
ไอ้กันไก
อ่านี่รูปใกล้ๆอีวันคอฟเลยนะ
ตัวอีป่ะ
ตัวไอไอตัดอีนาซุมะเดี๋ยว
อีป่ะอีนะซูมะถือว่าเสมอกันนะ